สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้ นะครับ ลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎเองไม่มี ดาวนะครับมาเร็งหรือมาทับดวงชะตาในช่วง ต้นเดือนนะครับ แต่พอวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยนะครับจะมีดาวพระพุธยกย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎนะทับลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะดาวพระพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะครับก็คือเรื่องราวของสังคมเพื่อนฝูงนะเรื่องราวที่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไม่ทันตั้งตัวไม่ทันจะคาดคิดสักเท่าไหร่นะครับทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะจะต้องมีเข้ามีเรื่องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำเอกสารสัญญาการเดินทางนะครับการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรือมีเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยเข้ามาพบปะเข้ามาพบเจอนะได้บ่อยขึ้นมากขึ้นในช่วงระยะนี้นะครับพอวันที่สิบสี่กรกฎาคมมีดาวพระเกตยกย้ายเข้ามาอยู่ ที่ราศีกรกฎอีกทับลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะครับอาจจะมี เรื่องราวที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยมีลางสังหรณ์แม่นนะครับอาจจะฝันแปลกนะอาจจะมีเรื่องราวที่อยากจะให้ อยากจะนำพาตัวเองเนี่ยไป เข้าวัดเข้าวาไปทำบุญหรือมีการเดินทางแสวงบุญเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ของชาว ลัคนาราศีกรกฎเองนะครับพอวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมด้วยเนี่ยมีดาวพระอาทิตย์ยกย้ายมาอยู่ร่วมพระอาทิตย์เป็นดาวจุลเรือนการเงินนะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรทับลัคนาทำให้เรื่องของเงินต่างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยมีเรื่องราวที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีความผันผวนนะเรียกว่าขึ้นสุดลงสุดนะบทจะได้ก็ได้มานะครับบทจะ ไม่ได้เนี่ยก็ดิ้นรนพอสมควรนะครับซึ่งเรื่องราวทางการเงินโดยตรงของชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยตัวแทนการเงินคือดาวพระอาทิตย์อยู่แล้วนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยพระอาทิตย์ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนวินาศของลัคนาการเงินพออยู่เรือนวินาศเนี่ยนะเป็นเงินที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยมักจะไม่ค่อยเปิดเผยสักเท่าไหร่ เงินบางทีได้มาจากการทำธุรกรรมนะประเภทพวกออนไลน์หรือได้มาจาก การลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้บางคนมีเงินเก็บนะเงินเก็บเงินซ่อนนะครับได้เงินมาแต่ไม่ไม่บอกให้ใครรู้อะไรเงี้ยนะเรียกว่าเก็บเงินซะเงียบกริบเลยชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงระยะนี้นะครับถือว่ามีเงินนะครับแต่พอวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยนะการดาวการเงินเองเนี่ยเข้ามาทับตัวนะเข้ามาทับลัคนาที่ราศีกรกฎมีตำแหน่งเป็นมหาจักรและอยู่ร่วมกับดาวพระพุธและก็ดาวพระเกตุด้วยในช่วงระยะนั้น นะครับทำให้เรื่องราวทางการเงินเนี่ยมีความผันผวนพอสมควรนะมีเรื่องของการลงทุนมีการเอานำเงินไปทำเรื่องของการทำสัญญาธุรกรรมต่างๆนะเพื่อ ต่อยอดกับเรื่องราวเก่าที่ได้ทำมาแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เงินมานะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความเสี่ยงความผิดพลาดไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับบางทีการลงทุนการทำอะไรของชาว ลัคนาราศีกรกฎในช่วงระยะนี้เนี่ยเกี่ยวเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะทำอะไรที่มัน ผิดแปลกพิสดารไปสักหน่อยหนึ่งนะความคิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นในช่วงระยะนี้เกี่ยวเรื่องของการลงทุนของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังนะในการใช้จ่ายเงิน ในการลงทุน นะเรื่องราวต่างๆทางการเงินนะครับแต่การเงินถือว่าเดินได้ตำแหน่งที่ มีความดีอย่างต่อเนื่องนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะครับส่วนเรื่องราวของการงานนะหน้าที่การงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะตัวแทนการงานคือดาวพระอังคาร พระอังคารเองนะสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ตลอดทั้งเดือน นะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนกระดุมพระของลัคนา ก็งานก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การขวนขวายหารายได้นะหาเงินมีการลงทุนนะครับลงทุนแบบไม่เปิดเผยด้วยนะลงทุนลับๆด้วยนะครับเพื่อให้ให้ได้มาเรื่องของรายได้นะการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่ายังคง ให้คุณกับดวงชะตาในระดับที่เรียกว่าดีนะครับเพราะพระอังคารเองอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะเป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันนะครับตลอดทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับถือว่าการงานยังมีจังหวะที่ ดีอยู่นะครับแต่พอวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยมีดาวพระพุธนะยกย้ายเข้ามา ในเรือนกระดุมพระของลัคนาคือที่ราศีสิงห์เนี่ยก็จะเข้ามาทับดาวพระอังคารด้วยนะดาวเจ้าเรือนการงานนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำสัญญาต่างๆนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้มีเรื่องราวที่สื่อสารกันไม่ลงตัวไม่ชัดเจนยังไงทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวเรื่องการทำงานให้มีเอกสารนะให้ชัดเจนรัดกุมสักนิดหนึ่งในช่วงระยะนี้ไม่งั้นจะจะเกิดเรื่องความผิดพลาดกันในเรื่องของเนื้องานนะครับแล้วก็ต่างคนต่างโยนความผิดไปว่าบอกอีกอย่างนึงทำอีกอย่างนึงอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ยังไงก็ให้ใช้ความระมัดระวังหรือมีเอกสารสัญญานะให้รัดกุมสักนิดหนึ่งนะนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเองเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงระยะนี้นะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎเองในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ยังถือว่าค่อนข้างจะมีความ ปลอดภัยอยู่นะครับสุขภาพยังอยู่จังหวะที่เรียกว่าคงดีอยู่กับดวงชะตา นะครับในช่วงระยะนี้ถือว่าไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพด้วยความที่ดาวร้ายก็ไม่ได้ถึง ลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎโดยตรงนะครับตรง นะครับตรงนี้ส่วนดาวพระอังคารกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูและเล็งกันอยู่นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีผล เกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้ชีวิตนะครับสักเท่าไหร่นะครับแต่ให้ระมัดระวังนะอาจจะมีปัญหาอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้จากความผิดพลาดความประมาทเลินเล่อในการทำงานนะครับใครที่ทำงานอะไรที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเงี้ยครับต้องอาจจะต้องระวังนิดนึงนะมีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้จากความประมาทความเลินเล่อแต่ถ้ามีสติแล้วก็ทำงานอย่างรอบคอบนะจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับส่วนเรื่องราวของครอบครัวความรักนะครับตัวแทนความรักครอบครัวของชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เองก็อยู่ที่ ราศีกุมในเรือนมรณะของลัคนาคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเรื่องราวความรักก็อาจจะมีความห่างเหินกันนะครับอย่างที่ครูพีเคยได้พยากรณ์ไปแล้วนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยคนรักคู่ครองเข้าเรือนมรณะเนี่ยจะต้องมีเรื่องห่างไกลนะครับมีเรื่องราวที่ต้องมีความห่างเหินกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่การงานหรือบางทีอาจจะไปทำงานจน ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้ของคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเรื่องราวความรักอาจจะไม่ค่อยมีความแฮปปี้มีความลงตัวสักเท่าไหร่ไม่ถูกอกถูกใจ คนรอบตัวนะรวมถึง คนรักคู่ครองรวมถึงญาติพี่น้องด้วยนะครับตรงนี้ยังไงก็ให้ดูแลกันสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องราวตรงนี้นะครับเพราะเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์เองเนี่ยเล็งกับดาวพระเสาร์ด้วยนะครับเป็นดาวคู่ ผิดหวังอกหักเสียใจกันเรื่องราวของความรักนะครับพระศุกร์เองก็เป็นตัวแทนดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็เป็นลาภะด้วยนะอาจจะต้องดูแลกันสักนิดหนึ่งนะบางทีเอฟเฟกต์เรื่องของความรักเนี่ยคนที่มีครอบครัวแล้วนะอาจจะมีผลกระทบไปถึงเรื่องของหมู่เครือญาติด้วยนะครับอาจจะเกิดความขุ่นเคืองใจกันในบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกอกถูกใจกันบ้างเกิดขึ้นได้นะครับส่วนคนโสด เรียกว่าเรื่องราวความรักปัตตนิลงมรณะ นะครับถามว่ามีคู่ได้ไหมนะก็ยังถือว่ายังมีจังหวะที่อาจจะเจอคนถูกใจเกิดขึ้นได้นะครับแต่อาจจะเป็นคนที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคนไกลคนอายุมากกว่าหรือเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วในช่วงระยะนี้จะพบเจอ คนที่จะเข้ามาในดวงชะตาเนี่ยจะต้องเป็นเจอในเรื่องของความเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของการทำงานหน้าที่การงานหรือ มีเรื่องราวที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือกันในเรื่องของ การกระทำ ต่างๆเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎเองถือว่าเรื่องราวความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ได้กับคนต่างถิ่นต่างแดนคนไกล นะครับบางทีอาจจะมีความเข้าเข้าใจกันได้ ดีมากขึ้นแต่ว่าเรื่องราวความรักอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่บางทีเขามาชอบเรา เราไม่ชอบเขาเราชอบคนนั้นคนนั้นไม่ชอบเราอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะครับเรียกว่า ยังไม่ได้มีความลงตัวมีความชัดเจนสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักในช่วงระยะนี้นะครับตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีนะอย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครูพีด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดติดตามครูพีเอาไว้จะได้มาอัปเดตรับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกัน อะไรที่ ดีก็เตรียมตัวตั้งรับนะครับ ที่ไม่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับอีกเช่นเดียวกันครูพีจะพูดอยู่เช่นนี้เสมอๆนะครับดวงชะตาของแต่ละคนมีขึ้นมีลง การพยากรณ์ครูพีพยากรณ์ตามดาวซึ่งโคจรอยู่ณตอนนี้อ้างอิงถึงลัคนานะครับ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงถึงพื้นดวงชะตาของคนใดคนหนึ่ง บางเรื่องอาจจะตรง บางเรื่องอาจจะไม่ตรง บางเรื่องพยากรณ์ไปดี แต่เกิดกับ เกิดไม่ดีกับบุคคลบางคน บางทีอาจจะเป็นด้วยเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาตั้งรับมาไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ บางคนพื้นฐานดวงชะตาตั้งรับมาดีก็ได้ในสิ่งดีๆตอบรับกลับไปนะครับ ตรงนี้ยังไงก็รับชมรับฟังด้วยสตินะครับ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา ช่วงไหนที่ท้อแท้ ช่วงไหนที่รู้สึกดวงชะตามีความตกต่ำนะ ขอให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้อดทนนะ ให้ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ ชีวิตทุกคนจะไม่ได้สวยงามเลิศหรูไปซะตลอดเวลานะครับ มีโอกาสที่มีขึ้นมีลงด้วยกันทุกคน แต่ขอให้ใช้ความอดทนนะครับ ครูพีเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้ สวัสดีครับ